เราไปเริ่มกันด้วยนะคะ
ครับ
เรื่องของ ไฟไหม้ป่าใช่ไหมคะ คุณนพรัตน์
อืมใช่ถูกต้องครับผมที่คุณวรรณาได้รายงานไปเมื่อช่วงท้ายชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมครับก็เป็นกรณีเหตุเพลิงไหม้ไฟเป็นไฟป่า
ค่ะ ค่ะ
ที่จังหวัดนครนายกนะฮะเอาเป็นข้อมูลคร่าวๆ
อืม
ก็อัปเดตล่าสุดเมื่อช่วงเวลาประมาณ 19:38 น.นะฮะโดยทางเพจ เฟซบุ๊ก ที่นี่นครนายกเนี่ยเขามีการแชร์ภาพเขาแหลมจังหวัดนครนายก ในขณะนี้เนี่ยคือท่านใดเห็นภาพนะฮะคือมันลุกลามแบบรุนแรงมากๆอ่ะเห็นแบบ
ค่ะ
เราเห็นเหมือนข่าวต่างประเทศที่เราเห็นเลยอ่ะ
ใช่ๆๆ
มันลุกลามแบบรุนแรงมาก
อ้อ
นะฮะก็ต้องบอกว่าโดยต้นเพลิงเนี่ยต้นเพลิงเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อเย็นวาน
ค่ะ
นะฮะจากเขาชะพลูก่อนนะ
อืม
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพยายามสกัดแนวไฟป่านะฮะแต่มันไม่สำเร็จนะคุณวนา
ค่ะ
แล้วเพลิงเนี่ยก็ปะทุอีกครั้งหนึ่งจนช่วงเย็นวันนี้นะฮะจนลุกลามไปจนถึงเขาแหลมก็คือจุดที่คุณผู้ชมกำลังเห็นภาพอยู่ตอนนี้
ค่ะ
นี่คือจุดที่ เราเห็นแล้วน่ากังวลใจมากๆนะฮะสถานการณ์มันแรงมาก
อืม ก็ดิฉันบอกไปบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็กำลังคิดว่าเอ๊ะมันเป็นภาพเก่าไหมหรือว่ายังไงนะคะเพราะว่า
ครับครับ อืมครับ
ดูจากคลิปนี้นะคะที่มีคนถ่ายเอาไว้เนี่ยนะคะก็คือเป็นภูเขาที่อยู่ด้านหลังโรงเรียนนายร้อย
ครับ อืมใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะที่จังหวัดนครนายกนะคะ
ครับ
นะโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าที่นครนายกอะค่ะ
ครับ
ไฟแบบนี่ขนาดมืดๆนะคือเห็นชัดเจนขนาดนี้เลย
อืม
แล้วก็โอ้โฮนะแทบจะแบบว่าทั้งลูกเลยนะคะ
ครับ
ด้านล่างก็มีไฟล้อมมาดิฉันว่าการเข้าไป
ครับ
นะที่จะสกัดไฟป่าในครั้งนี้น่าจะยากลำบากกันพอสมควรเลยทีเดียว
ครับผม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าบริเวณที่อยู่พื้นที่ใกล้ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
มีชุมชนมีบ้านเรือนประชาชนมากน้อยขนาดไหน
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบกับทางพื้นที่อยู่แต่ว่าเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โฮก็กำลังยุ่งกันอยู่เลยนะคะกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ครับ อืมนะฮะโอ้โฮต้องบอกว่า
อืม
หนักมากอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวคงต้องติดตามในเรื่องนี้กันต่อ
ใช่ค่ะ
เออ
ดูสินะคะเนี่ยค่ะเพราะว่าตอนนี้วันก่อนยังพูดกันอยู่เลยว่าเรื่องของหมอกควันเรื่องของฝุ่น
ครับ ครับ
PM 2.5 ฝุ่นพิษนะส่วนหนึ่งก็ก่อนหน้านั้นเจอเรื่องของไฟไหม้ป่าไฟป่าเยอะเลยใช่ไหมคะทั้ง
ครับ อืมใช่
เรื่องของอากาศร้อนเองหรือว่าการเผาโดยน้ำมือมนุษย์เนี่ยหลายจังหวัดทั่วประเทศมาก
ถูกต้องครับ ใช่ ครับ
นะตอนนี้เหมือนจะดีขึ้นแต่ว่าก็เนี่ยค่ะอย่างที่นครนายกเองจริงๆแล้วทุกๆปีก็จะมีแบบนี้แหละแต่อันนี้ดูแบบอื้อฮือหนักจริงๆนะ
อืม ครับ ถูกต้องครับ
อันนี้คือจริงๆมันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็มาปะทุอีกค่ำวันนี้
ใช่ ถูกต้องก็คือจากเขาชะพลู
ค่ะ
นะตามรายงานที่ข้อมูลที่มีการรายงานเพิ่มเติมเนี่ยก็คือจากเขาชะพลูก่อนโอเค
ค่ะ
พอคุมไม่ได้ก็เข้ามาถึงเขาแหลม
อืมโอ้โฮหนักจริงๆนะคะเนี่ยค่ะ
อืมนะฮะ ใช่ครับ
นะคะก็ตอนนี้เข้าใจว่าทางจังหวัดก็กำลังประชุมเครียดกันเรื่องนี้เลยเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะรายงานให้ทราบกันเป็นระยะๆแล้วกันนะคะ
ครับ ถูกต้องครับคุณวนาครับผม
อา